ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือคาวาอี้ polka dot pin นะครับผมหรือว่ากิฟแปะหัวอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้ครับแจกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย10,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ประมาณ 2,500 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นก็คือ map Walmart Discover นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนให้เพื่อนสังเกตทางด้านล่างก่อนเลยครับผม quest ทางด้านล่างตรงนี้นั้นเพื่อน quest ของเราวันนี้ก็คือนี่เลยเพื่อนเข้านะครับให้เราทำการบินเครื่องร่อนเนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมด 10,000 กิโลนะเพื่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ 10,000 กิโลหรือเปล่านะซึ่งตัวเลขเนี่ยเพื่อนสามารถมองได้ทางด้านขวามือด้านบนตรงนี้ครับผมอ่ะจากนั้นนะผมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่เนี่ยให้เพื่อนทำการมาเก็บรถเข็นตรงนี้นะมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วนะให้เพื่อนกดใส่ได้เลยครับผมรถเข็นนะอ่ะมาอย่างนี้นะเพื่อนจากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการโหนได้เลยนะเพื่อนโหนอย่างนี้นะเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตโหนแบบสูงๆเลยแล้วกันนะเพื่อน ไม่ทันใจนะเพื่อนอ่ะโหนอย่างนี้นะครับแล้วเพื่อนดูตัวเลขทางด้านล่างนะอ่ะกดขึ้นมาดูผม quest ของเราหน่อยเห็นไหมมันจะขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนอ่ะลองกดเข้ามาดูอีกทีนึงปั๊บอ่ะเห็นไหมครับ 93.6 นั้นเพื่อนแล้วก็ดูอีกทีนึง เห็นไหมครับอ้าวไม่ขึ้นไอเวน รอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับผมไม่ต้องไปรีบมันนะครับผมก็ให้เพื่อนกระโดดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อน ขอดูทีละกันเพื่อความแน่ใจเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเลขเนี่ยมันมาช้านั้นเพื่อนใครที่เข้ามาแล้วกระโดดเนี่ยถ้าเลขไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนี่ก็เพื่อนทำการกระโดดไปเรื่อยจนครบ 10,000 นะผมแล้วเดี๋ยวผมกอภาพไปไวๆแล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีเนี่ยตอนที่เราใกล้ครบกันเลยละกันนะครับผม เอาล่ะเพื่อนๆตอนนี้นะผมบินมาเนี่ยประมาณ 90% แล้วนั้นเพื่อนดูนะตอนนี้ผมบินมา 92% นะผมผมฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะผมตอนนี้นะผม quest เนี่ยจริงๆมันมีอยู่2 quest นะพอดีเมื่อวานนะครับผมไม่ได้เข้ามาทำ Walmart ให้เพื่อนนะผมพอดีเมื่อวานผมลืมไปแล้วผมว่าผมต้องทำคลิป Walmart ให้เพื่อนนะครับผมคลิปนั้นก็คืออันนี้นะเพื่อนเขาให้เราเล่นมินิเกมผมเป็นจำนวน4วันนั้นเพื่อนวันละ3เกมนะใครที่ดูคลิปนี้ครับวันนี้ที่เพื่อนเห็นคลิปเนี่ยจะเป็นวันที่2นะผมไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ของนะยังไงก็ได้นั้นเพื่อนเพราะของจริงเนี่ยเขาแจกประมาณ 20,000 ชิ้นเลยนะผมหน้าตามินิเกมเขาจะขึ้นมาทางด้านขวามืออย่างนี้นะเพื่อนก็ให้เพื่อนทำการกดจอยไปได้เลยนะผมอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปลงก็ต้องขออภัยนะผมใครที่เห็นคลิปนี้ช้าหรือว่าลืมเข้าไปทำนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมใครที่อายุบัญชีไม่ถึงเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถเข้ามาได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็บินมา 99% แล้วเพื่อนก็เหลืออีก 1% เท่านั้นนะครับผมแล้วมาดูกันว่า quest มันจะเป็นยังไงนั้นเพื่อน ตรงไปจอดเลยพอดีนะเพื่อนเห็นไหมพอเพื่อนคนไหนที่ทำผ่านเนี่ยเขาจะเด้งหน้าตาอย่างนี้มาเลยนะผมก็ให้เพื่อนกดโอเคแล้วกดเคลมของได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่จอดลงแบบชิลโอเคตรงนี้แล้วกันนะผมมุมประจำของเรานั้นเพื่อนโอเคจากนั้นนะผมให้เพื่อนทำการกดเคลมได้เลยนะครับผมทางด้านล่างเหมือนเดิมนะ โอเคครับกดเคลมได้เลยนั้นเพื่อนเขาจะอยู่บนสุดนี่ครับกิฟต์2อันนี้นะ 0 บาทฟรีๆบอกเลยว่าอย่างชิลนะครับผมกดรับฟรีไปเลยครับผมหลังจากนั้นผมเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปดูเลขแล้วกันนะผมพอดีเนี่ยวันนี้ไปรับโค้ดมาเยอะนั้นเพื่อนเลยไม่ได้มาอัดคลิปตั้งแต่แรกๆนะครับผมไม่เป็นไรกดดูเลขหน่อยละกันนะครับผมส่วนไหนอะส่วนไหนอะส่วนเฮดตรงนี้นั้นเพื่อนกดดูครับผม เลขที่ออกคือ โอ้โห 3,600ครับผมก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยของเหลือประมาณ 6,400 นั่นเองนั้นเพื่อนก็เยอะอยู่นะครับผมถือว่าออกช้านะตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยน่าจะตี 5แล้วนั้นเพื่อนอ่ะผมใช้เวลาเล่นคลิปนี้เนี่ยประมาณนี่นะครับผม17 นาทีเท่านั้นเองนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้จบยังไงตื่นเช้ามายังไงก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะผมถ้าตอนเช้าเนี่ยน่าจะทันนั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้จบนะนี่นะครับหน้าตาหลังใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยมองไม่ค่อยเห็นนะผมก็ประมาณนี้ละกันนะผมเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า